แม้หนุ่มไมค์พิรัชต์จะออกมายอมรับว่ามีลูกแล้วกับนางแบบสาว และเป็นข่าวดังเมื่อเดือนที่ผ่านมา แต่กระแสคู่จิ้นในจอของไมค์พิรัชต์และออมสุชาที่จีนแผ่นดินใหญ่ก็ยังคงมาแรงแบบสุดๆค่ะ เพราะในวันงานแถลงข่าวเปิดงานไมค์ออม First Asia Tour Fan Meeting ที่เซี่ยงไฮ้ประเทศจีน ก็มีสื่อมวลชนมาร่วมงานกันอย่างคึกคัก และให้ความสนใจคู่จิ้นในจอคู่นี้เป็นอย่างมาก โดยต่างรุมสัมภาษณ์และแชร์ภาพอยู่นานเลยทีเดียว ซึ่งสื่อจีนบอกว่าชื่อเสียงของทั้งคู่ในจีนกำลังมาแรง ไม่แพ้ศิลปินแดนกิมจิเลยทีเดียวละค่ะ
首先是因为他们形象很好，演技也很好了。啊，因为从微博的转发量来说，是泰国艺人中现在仅有的可以跟韩国艺人 P K 的。
ดีใจดีใจมากค่ะ เพราะว่าเรารู้สึกว่าเออเป็นครั้งแรกที่เราสองคนมาที่นี่ แล้วก็เออสื่อทางเซี่ยงไฮ้ก็ให้การต้อนรับเราอย่างดี รวมถึงแฟนคลับที่มารอรับตั้งแต่สนามบินอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ก็ดีใจค่ะ
ผมก็มาตัวเปล่าครับก็ไม่รู้อะไรเลยครับผม <laughs> ก็เลยไม่ค่อยไม่ค่อยได้คาดหวังเท่าไหร่แต่ว่าคือดีใจมากที่วันนี้เนี่ยได้มาเห็นพี่ๆสื่อมวลชนของทางจีนเนี่ยมาให้การตอบรับเราดีขนาดนี้แล้วก็ทุกคนก็แบบว่าเออมาขอถ่ายรูป
ส่วนเส้นทางความสำเร็จในจีนของออมไมค์จะมีมุมไหนที่น่าสนใจอีก นายเดเทนยังคงเกาะติดส่งตรงจากเซี่ยงไฮ้ให้ได้เต็มอิ่มกันต่อเนื่องแน่นอนค่ะ